สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม HumanitZ นะครับผม วันนี้ครับเราจะออกเดินทางกันดีกว่า ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเรามัวแต่ หาแต่ ตัว starter กับไอตัวปั๊มติ๊กเนี่ย ผมว่ามันเสียเวลาเกินไป ของเขิงอะไรพวกนี้ผมก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละ เราค่อยมาเอาที่หลังได้ ถ้าเราวันใดวันหนึ่งเราทำบ้านนะนะ <laughs> เพราะหลายๆอย่างผมว่าทิ้งไว้ที่นี่นะ ไม่เอาไปด้วยครับ ของเขิงอะไรก็ทิ้งมั่วซั่วผม แล้วก็เตรียมคงเตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยว่าผมพร้อมอะ พร้อมเดินทาง เอ้ย อ๋อ ใช่ แล้วก็ไอ้ต้นนี้ครับ ดีผมไม่ตัดมันทิ้งนะ <laughs> มันเป็นต้นต้นแอปเปิลนะก็ว่าอยู่ ทำไมตอนนั้นพยายามตัดมันตัดไม่ได้ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าผมไม่ตัดนะ ผมตัดไปแล้วแต่ <laughs> มันตัดไม่ได้ <laughs> โอเค ทีนี้ล่ะ ผมจะเดินทางไปทางไหนก่อน ถ้างั้น ผมไปในทางที่ผมไม่เคยไปดีกว่า คือทางนี้ครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่า เนาะ ค่อยๆแวะนู่นแวะนี่ครับ แล้วเราไปตรงนี้กัน ไอ้ Radio Tower เนี่ย เพราะว่าเหมือนกับว่า quest มันจะให้เราไปทางนั้นนะ แล้วก็ตอนนี้ ของผมอาหงอาหารอะไรผมพร้อมแล้ว พร้อมที่จะแบบ เดินทาง รู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางจัง ไม่มีรถแล้วก็นั่นแหละ อาจจะดูลำบากนิดๆหน่อยๆ แต่ผมว่าเดี๋ยวก็ชินนะ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวก็ชินนะ อีกอย่างหนึ่งกระสุนปืนอะไรผมก็พร้อมนะ ธนงธนูอะไรผมก็พร้อมเหมือนกันฮะ reload รอ แล้วก็ลูกซอง reload รอ เรียบร้อยครับ ขึ้นลำ <laughs> ลำวง ไม่รู้หรอกว่า ในภายภาคหน้าเราจะเจอกับอะไรบ้างนะ แต่ที่รู้ๆก็คือพี่บึ้กก็โดนหัวทีเดียวก็ไปเหมือนกันนะ เราไม่ต้องกังวลแล้วทีเนี้ย ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม เอาเน้นที่หัวไว้ก่อน ข้างหน้ามีซอมบี้ครับ ผมเห็นขา เราจะแวะครับ เจอตรงไหนเราแวะตรงนั้นนะ เน้นแวะไปเลย เราไม่ต้องแบบไปซีเรียสโตะอะไรขนาดนั้นนะ ตรงนี้มีกวาง เจ๊น้องมองมาด้วย น้องบอกใครวะ อาหารหมาไม่กิน เย่งฮะ ผมหยิ่งยโส ตรงนี้เหมือนจะเป็น น่าจะเป็น ดอกทานตะวันไหมนะ วัดใด อืมอืมไม่แทง ผมเริ่มจับทาง mechanic ของพวกซอมบี้ได้แล้วครับ ว่ามันจะ อะไรยังไงนะ เวลามันออกท่าอะไรพวกนี้ บอกเลยว่าเจออะไรผมกินหมดแล้วตอนนี้ผมไม่สนใจหรอก เฮ้ย ชึบ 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 อ้าว ล้ม แล้วก็ไม่ไง <laughs> เขาบอกซอมบี้ล้มไม่ซ้ำ นี่ไง ไปอยู่บนกองขยะทำไม หมดแล้วใช่ปะเห็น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  เดินเข้าไปหาดิครับ กลัวอะไร ไม่ ไม่ ไม่ไง อ้าว อ้าว ลุกมา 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 อืมโหตัวดีดเลยไง ไฟแช็ก เก็บมาก่อน ไล่ดอกทานตะวันใช่ไหม มั้ง <laughs> เฮ้ย มีพี่บี้เห็นผมเหรอ เฮ้ย อ๋อ อยู่นู่น อยู่นู่น หน้ารถครับ เฮ้ย โอ้โหเขาวิ่งมาแบบสี่คูณร้อยไง พึบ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  อ๋อ ก็ทั้งวันอะบอกเลยว่าได้ทั้งวันอะ <laughs> ทั้งวันนะครับ เอาเปล่า งอนหนอ ไม่ไงหัวหายเลยมึง ถ้าวิ่งมันน่ากลัวว่ะ <laughs> วิ่งใส่คูณร้อยมาเลย เฮ้ย ปืน ไม่เอาอะ ไว้นั่นแหละ โคตรหยิ่งอะผมโคตรหยิ่งอะตอนเนี้ย <laughs> เราไม่มีพื้นที่เก็บครับ starter เจอแล้วฮะ <laughs> เหมือนมันไม่อยากให้เราไปไหนไกลแฮะ อยู่ตรงหน้า อยู่ใกล้ๆไม่อยู่ตรงหน้า อยู่ใกล้ๆเลย โถ่เอ้ย ทีนี้ก็ขาดแค่ตัวปั๊มติ๊กครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตกใจ เวนได้ ไอ้ โอ้โห มันมีซอมบี้ในบ้านนี่หรือวะ โอ้เล่นกูแล้ว เฮ้ย ใจหายใจคว่ำอันนี้อะไร ห้าสิบแคล ฮัลโหล เอามาก่อนแล้วกัน อันนี้ ไม่มีอะไรเป็นกระเป๋าครับ อาหารนี่เจอกินทิ้งกินขว้างได้เลยนะ ผมว่าเดี๋ยวผมได้กลับไปตรงรถอีกรอบนึงนะ ผมว่าเพราะว่าเราจะได้เอา starter ไปใส่เอาไว้ มาไม่ทันไรมาเจอ starter ที่นี่กันเลย ผมคิดว่าข้างหน้าอาจจะเจออีกก็ได้ แต่ ผมไปเคลียร์ของหน่อยก็ดีนะ และอย่างหนึ่ง แอปเปิลผมจะเยอะไปไหนวะเนี่ย ก็เพิ่งสังเกตเหมือนกัน มัน stack ไม่ได้ เรากลับมาที่รถนะ เอา starter มาใส่ไว้ก่อน <laughs> เฮ้ย อ่ะ starter แม่งค่อนข้างดีเลยครับ มันเหลือแค่ไอ้นี่ครับ fuel pump ตัวเดียวเลย ไม่งั้นรถเราสตาร์ทติดแล้วครับจำเอาไว้แล้วกันว่าตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นะ รถที่มีของเกือบครบละ แม่งเอ้ย ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยนะ ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ มันเช็คเวลาได้ไหมนะ อ๋อ กด use ครับ นี่ไง ตอนนี้สามทุ่มนะ อ๋อ ต้องกด use แบบ ที่นาฬิกา ถึงจะรู้เวลานะ ถ้างั้นผมก็เดินทางไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็ผมจะพยายาม save แบตเตอรี่ครับ ตอนนี้ถ่านเราเหลือครึ่งนึงละ กลางคืนไม่ค่อยน่าเดินทางสักเท่าไหร่นะ ในมุมมองของผม เพราะว่าด้วยทัศนวิสัยมันไม่ค่อยดีครับ ซอมบี้บางตัวมันก็เนียนไปกับ เอ่อ ความมืด แล้วกวางก็ยังอยู่ ไม่ไปไหนเลยหรือไง ว่าไงจ๊ะหืมโอ๊ย อย่า อย่า นี่ไง จะมีจังหวะ stun ประมาณวิ เสี้ยววิอ่ะ เราสามารถต่อ ต่อ เอ่อ damage ได้สองครั้งเลย หวังว่าจะมีแค่ตัวเดียวนะ เอาไงดีนะ ถ้ายิงจากตรงนี้จะได้ไหมนะ <laughs> งงงงใครยิงกูวะ ยัง เรียบร้อยครับ ก็ตามนั้นแหละ ผมว่ากลางคืนมันไม่ค่อย work เลยฮะ ทั้งมืดทั้งน่ากลัวครับ แสงสว่างแสงสว่างอะไรก็ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวดูเวลาอีกทีดิ สี่ทุ่มละ ถ้างั้นคืนนี้ผมนอนบนนี้แหละ น่าจะปลอดภัยสุดละ เอาล่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันตอนเช้าดีกว่าครับ โอเค เช้าแล้วครับ โอ้ ผมอยู่มาเจ็ดวันแล้วเหรอ <laughs> โอ้ ไอเราก็คิดว่าโอ้ยอยู่มาแค่สามวันนะ เออ ช่างมันเถอะ อืมลุกขึ้นยืนไง <laughs> แหมอยากกับอันเดอร์เทเกอร์เลย เด็กสมัยนี้คงไม่ทันแล้วล่ะ อืม ไป ด้านซ้ายมือไม่น่าจะมีซอมบี้ครับ นิ่งๆดี นี่ไง เฮ้ย เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะขึ้น ให้ตายเหอะ เฮ้ย ข้างหน้านั้นมันอะไรอ่ะ โอ้ ซอมบี้ กี่ตัววะนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอก เรามี อะไร เสียงอะไร เอ้ย ผู้รอดชีวิตเหรอ กำลังสู้กับซอมบี้ใช่ไหม เวนเอ้ย มันมีสองปืน คือผมไว้ใจได้ใช่ปะวะ <laughs> แล้วแม่งอาวุธครบมือไง คือไว้ใจได้ใช่ไหม เวนเอ้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นคนดีหรือมันคนไม่ดีวะ แต่พวกซัดใหญ่เลย อ๋อ มันมีบอสซอมบี้เหรอ อ๋อมานี่หว่า <laughs> บอสซอมบี้ก็แย่ละ อู่ดีก็แย่ละ จังหวะนี้แหละ เข้ามาดิ อืม เข้ามากูอ่านให้ อืม โอ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยกูนึกว่าคนดี แม่งเอ้ย ตายยัง ซ้ำด้วย เห็นขยับ <laughs> ไม่ได้หรอก เอาชัวร์ไว้ก่อน เคลียร์นะ เราจะรู้มีม้าครับ <laughs> ผมนึกว่าบอสซอมบี้ ยังไม่ได้ไปไหนเลย มันเอาของมาแจกให้เราเลยครับ กระสุนลูกซอง ปืนยี่สิบเจ็ดอ่ะ ยาเก่าที่นี้แหละ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะ ถือซะว่ามันเคลียร์ซอมบี้ให้เราไปด้วย น่าจะมีแค่นี้แหละ คิดว่านะ ให้ตายเหอะ แม่ง ไอเราก็คิดว่ามันเป็นคนดี <laughs> ที่ไหนได้แม่งเป็นโจร หอยแน่ ข้างในนั้นมันอะไรนะ ดีแล้วจะได้รู้ว่ามีซอมบี้ป่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดินเข้าไปหน่อย โอ้สบายเลยมีคนเคลียร์ซอมบี้ให้ ม้า ไม่ใช่ม้าซอมบี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย มีเลือดมี stamina อ่าเราต้องมีอานม้าไง เดี๋ยว ใกล้ๆกับจุดที่เรามีรถครับ ระหว่างรถกับม้าเราเลือกอะไรดีนะ <laughs> โอ้มีรังผึ้งด้วย อย่างนี้เหรอ อ้าวแล้วผมก็ได้น้ำผึ้งมากินเล่นไง โอ้ตรงนี้ทำเป็นบ้านได้เนี่ยพูดเป็นเล่นไปอุดมโบนสมมาก <laughs> อุดมโบนสมอะไรของกูวะ พาโพกหัว ไม่อยากจะคิดถ้าเมื่อกี้พลาดโดนมันยิงแล้วก็ ฟินหน้าดูเลยนะโอ้โหอาหารเพียบเลยอะแต่เราไม่มีที่พักอะ เอาจริงนะถ้าเกิดรถคันนั้นใช้ได้จะไปเอาทักซังมาใช้ครับแต่ก็นั่นแหละผมยังไม่อยากจะ ไปคาดหวังอะไรมันเยอะครับเอาที่มันจำเป็นแล้วกันเนาะ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ ที่นี้น่าทำเป็นบ้านมาก อันนั้นคือเบอร์รี่ใช่ไหม โอ้ใช่ด้วย ตรงนี้คือแบบอุดมสมบูรณ์มากครับ เป็นแหล่งที่ดีมากคิดยังไงกับการกินเนื้อม้า <laughs> ผมว่าอย่าดีกว่าให้น้องอยู่อย่างมีความสุขดีกว่า เนาะ โอ้ ก็สมกับเป็นม้านะตาเหลือกเลย <laughs> ไอ้โจรสองตัวนี้แม่งตกใจหมดเลยถ้าเรียกอย่าเรียกว่าโจรดีกว่าเรียกว่าผู้ไม่หวังดีหรือไม่ก็ อาจจะเป็นผมหรือเปล่านะที่ ที่เข้ามาในบ้านเขาเขาเลยมาไล่ไงโหให้ตาย <laughs> ไปดีกว่า ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษจริงๆจากใจเลย แต่ผมตกใจจริงๆนะได้ยินเสียงปืนแทนที่จะวิ่งไหนวิ่งเข้าใส่ไง <laughs> ไม่แปลกนะผมมีปืนไงผมเลยไม่กลัว ไม่น่าจะมีซอมบี้มั้ง แต่อย่าเพิ่งตายใจนะ แสดงว่าบ้านบ้านนี้มีเด็กแน่เลย มีวาดรูปครับครอบครัวอ๋อลูกสาวสองครับแล้วก็ลูกชายหนึ่งแล้วพ่อแม่ห้าคนนะ บ้านหลังนี้ หวังว่าครอบครัวนี้เขาจะ หนีรอดปลอดภัยนะครับ ออกจากที่นี่ทันผมตั้งใจจะไปทำที่อยู่แบบอยู่กลางๆแมปหน่อยครับ อย่างน้อยเดินทางอะไรยังไงมันจะง่าย ไม่ใช่แบบโอ้โหอยู่ซ้ำมุมแมปกว่าจะเก็บของก็จะทำอะไรโอ้ ยุ่งยากแต่เอาจริงเสียงปืนดังมากนะแต่ซอมบี้แถวนู้นมันเหมือนไม่ได้ยินเลยเฮ้ยไม่นะมันมีฮูดว่ามันจะกระโดดใส่ไหมนะ เอาไม่ปืนไม่เอาอ่ะยิง <laughs> ไม่อยากเก็บปืนเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราแม่งยังพกอะไรได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ เฮ้ย โอ้ พี่เขาแน่นชุดนี่หว่า ผมต้องเริ่มจากขา เพราะหมวกมันติด เวนเอ้ย <laughs> โอเคผมขอโทษพี่ อืม อืม เวนเอ้ย ยิงธนูมันเหนื่อยนี่หว่า ลืม ไม่ไง แม่งไม่ helmet เอ้ย ไม่ไง แล้วคือซอมบี้พวกนี้มันไม่ helmet protection ไง หมวกไม่หลุด ให้ตายเหอะ ลูกธนูได้คืนไหม ไม่ได้เลย เสียเปล่าเลยครับ ไม่น่าเลย ผมไม่ตัดสินใจพลาดมาก เฮ้ย แต่ยังเหลือเยอะอยู่ reload ลูกโม่ไว้ก่อน จังหวะมันสำคัญจะได้เอาดึงออกมาใช้ได้เลย อยาก stealth kill ได้จังเลย อ๋อ อันแน่ ตำรวจแล้วไง stealth kill ดีกว่า โอเค พยายาม save แรงไว้ พอเรายิ่งใช้แรงอ่ะ มันทำให้เราหิวเนอะ แล้วมันจะเปลืองครับ แต่ยิงธนูก็เมื่อยนะ ใครว่าไม่เมื่อยผมเถียงใจขาด แล้วพี่อ้วนเนี่ย นี่ไง อย่าไปยุ่งกับเขาดีที่สุด ค่อยๆเคลียร์ทีละตัวสบายๆครับ รู้ รู้ ยิงเด้งเลย อืม เคลียร์ครับ แต่ไม่เป็นไรธนูเราสามารถแวะๆทำข้างทางได้ ไม่ค่อยปัญหาสักเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อเราไม่มีขวานไง แต่ว่าไม่เป็นไรก็คราฟได้อยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด Armor Box นี่จุดตรงสองพอดีเลย ใช้ได้ใช้ ตัวเดียวช่างมันก่อน ร้องดิ ร้องดิ <laughs> ไม่ ไอเราก็ห้าวซะด้วยดิ อย่าให้รถร้อง รถบอกอย่าเมเตกุดาไซ <laughs> มา ผมว่าคันนี้ร้องแน่ ไม่อะ คันไหนร้องนะ ไม่เอา แผ่นอิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้มีอะไรครับ ไฟฉาย สามารถที่จะใส่กับอะไรได้บ้างเอ่ย ไม่รู้ครับ เก็บไว้ก่อน อาห้าจุดสามจุดสามศูนย์แปดเหรอ แมกนัม เยี่ยม เอ่อ อันนี้เอามาแล้ว ก็ได้ ก็ได้ <laughs> กระสุนมันหายากอยู่ครับ เฮ้ย เฮ้ย ไว้นะ ตกใจหมดเลย ไอ้ไง อืม นี่ไงอันนี้ alert แล้ว โอ้ยมึงทำเพื่อนกูมึงทำเพื่อนกูมาละมาละ นี่ไงเพื่อนเนาะแทงให้ด้วยดิ โอ้ยขอโทษ อืม อืม ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง ผมว่านะ <laughs> ของก็ไม่มีเหมือนกัน บนนี้มีอะไรไม่เอ่ย ข้างบนมีวะ ลองขึ้นไปดิ อ๋อ <laughs> มันก็คือตรงที่เราไปนี่เอง ทางนั้นก็ช่างมันฮะ เดินทางต่อฝ่าเห็นม้าแล้วอยาก ขี่เหมือนกันนะ แต่นั่นแหละเราไม่มีอานม้าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เดินเท้าก็ได้ครับไม่แย่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อน มันอาวุธผมจะพังละ มันคือมันใกล้จะพังละมีสเปียร์ไหม อ่ะโอ้ย เอาอีกแล้ว กูเจอโจรอีกแล้ว แม่ง อ๋อมันสู้กับพี่พี่บึกอยู่ โจร โจรใช่ไหม โจรหรือ โจร ช่วยบอกผมที เขาคือคนดีใช่ไหม เอาไงดีวะ คนดีใช่ไหม เว้ยเลย ต้องช่วยครับ ไหวเปล่า รีโหลดอยู่แป๊บนึงอ้าว <laughs> แม่งเอ้ย ช่วยไม่ทันครับ โอ้โหเป็นผู้หญิงซะด้วย ขอโทษ โหเขาเป็น เป็นผู้รอดชีวิตครับแม่งเอ้ยมันมองมองยากกว่าผมไม่รู้ว่า มันมาดีหรือมาร้ายอะมันใช้ปืนด้วยอะ โอ้โหให้ตายเถอะ โอ้โห โคตรกระเป๋าไงข้างบนนั้น ฮึบ ไปสิพ่อเออก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไอ้นี่เลยโอ้ กระเป๋าอันนี้เราดีกว่าเยอะโอ้ Desert Eagle ปะอันเนี้ย ใช่ด้วยแต่มันใช้จุดห้าสิบอะ ซึ่งผมเพิ่งทิ้งไปไง <laughs> นี่ก็ bye bye ไม่เอา โหจะเสียดายแม่แม่หญิงคนเนี้ย ช่วยเขาไม่ทันครับ ผมแม่งลังเลไงกฎหลักๆของการเอาชีวิตรอดคือเราอยากเป็นฮีโร่นะ เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้คนที่เราไปช่วยมัน มันมันเป็นคนดีหรือเปล่า <laughs> เราต้อง save ตัวเองให้ได้มากที่สุดครับเท่าที่ทำได้อะนะ แต่ก็นั่นแหละสงสารแม่นางอะ ไม่ได้ตั้งใจนะ ที่จะไม่ช่วยแต่เรา ตัดสินใจไม่ขาดจริงๆอ่ะโถ่เอ้ย โอ้ ตรงนั้นมันซอมบี้วิ่งนี่นะ โอเค ตอนนี้บ่ายสองโมงครับ ยังพอมีเวลาอยู่ ผมคิดว่าถ้าเราค้นในที่นี่ก็ น่าจะกลางคืนพอดี แล้วก็อีกกฎอีกหนึ่งข้อครับ ของการเอาชีวิตรอด อย่าลิ <laughs> อย่าลิเอาชีวิตรอดตอนกลางคืนเด็ดขาดนะ เพราะว่า ทัศนวิสัยเราแม่ง แย่ มันมองเห็นอะไรก็ยากครับ เสียงปืนโป้งป้างขนาดนี้พวกมึงยังอยู่ข้างในอีกเยอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้ยเวน โอ้แม่งกัดกูไอ้เป็ดนี่ กูติดเชื้อเลย ไอ้ไง โอ้โห เป็ดเอ้ย เฮ้ย โหย อะไรมันพอใช้ได้มั้งวะเนี่ย กินมั่วเลย เดี๋ยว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  อันนี้มันคือ painkiller คือยาแก้ปวดนี่นะ ซึ่งมันไม่น่าจะช่วยอะไรเกี่ยวกับการรักษา เอ้ย แม่งเอ้ยแล้วผมตกใจอะเห็นแม่งวิ่ง ลูกนี้ควักลูกซองเอาแม่งแต่แรกแล้ว ไม่รู้ว่าใช้อะไรได้บ้างตอนนี้ใช้ไปหมดครับ เหมือนมันจะ alert ผมแล้วนะ เรียกแม่งเลย ออกมา อ๋อ อยู่ด้านในนี่เอง เราตกใจน้องมึงเดินออกมาได้ อ้าว เขินเลยดิออกมาไม่ได้อะโถเอ้ย นึกว่าจะแน่ นี่ซอมบี้หนึ่งตัวตรงนี้ มาเลย อืม นี่ไงกูสับให้ด้วย เวนเฮ้ยมันเป็นตัวใหญ่ โอ้ ไม่พลาดแน่นอน มันมีตัวใหญ่แล้วครับ โอเค ด้านหลังเราเคลียร์แล้ว ออกไปไกลๆกูเลย ไอ้วิ่งวิ่งเนี่ยหยุดยิง วิ่งมา วิ่งมา อืม แม่งเฮ้ย reload ช้าเหลือเกิน เยี่ยม โอ้โห มันแค่นั่ง โหตัวอ้วนมันอึดมาก เคลียร์ อืมอืม อืม โอ้ผมลืมดูเลือด <laughs> ลืมดูเลือดเลย เสียงดังขนาดนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละผมว่านะ เฮ้ยตรงนู้นมัน เหมือนบังคับให้เป็นทางเข้าออก ทางเดียวเลย แต่ไม่น่าใช่ฮะ นั่นแห่มีซอมบี้คานอยู่ด้วย โอ้ยังมีพี่บึกอยู่อีกว่ะ เสียงดังขนาดนี้ พวกไม่มาสักที ไปไหนล่ะ เอ๊ะ เอ้า อะไร อะไรวะ ให้ตายเหอะ ไอ้เราก็ไล่ตีตั้งนาน อันนี้คืออะไรหนังสือปะ ไม่ใช่อะไม่เอาอะเก็บทิ้งเลย มันเอ้ยบุราผมก็ลดลงเรื่อยๆนะว่าแต่ซอมบี้ตัวนี้จะคลานขึ้นมาทำไมวะผมอยากรู้มากเลย ข้างบนนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยก็ไม่นี่ <laughs> โถ่ แล้วผมคิดว่าเราอาจจะได้ถอยอีกรอบนึงนะ <laughs> ถอยไปที่รถ ไปเช็คดูก่อนว่ามีมียาหรือเปล่าเราเคลียร์ที่นี่ให้มันเสร็จไปเลยดีกว่า โอ้มีพี่บึกอีกแล้วเหรอ ผม stealth kill ได้ไหม ไอตัวมีกล้ามบึกบึกไปไหนแล้ววะ เอาเจอละ เจอมึงละ ไอ้นักวิ่งเหรอมึง อยู่ในป่าครับ แอบซะด้วย เรียบร้อยครับ เฮ้ย ถังน้ำมัน เฮ้ยไม่ใช่ รองเท้าไม่เอาบอกว่าด้านในด้านในนั้นจะมี พวก ย้ายผมนะหมู่บ้านใหญ่เอาการเลยนี่หว่าจะกระสุนลูกซองมาเพิ่มครับไอ้นักวิ่งแม่งอันตรายมากเลยนะ เฮ้ย คือ คือ ตัวอะไรมันคานวะ นั่นนะ <laughs> เอาแล้ว ดูจากทรงน่าจะได้เริ่มใหม่นะนั่นนั่นดูดูดูตัวแม่งดิโคตรน่าเกลียดเลย อี ต้องหาจังหวะยิงหัวมันให้ได้ครับ เวนเอ้ยเป็นซอมบี้แถวนี้ครับ ผมว่ามันต้องเดินมาทางนี้ มันโอ้โหมันไปทางนู้นเลยว่ะ แม่งน่ากลัวว่ะโหถ้าเกิดผมสามารถช่วยพี่ผู้หญิงคนนั้นได้ผมน่าจะ มีคนช่วยเหลือในการสู้นะ นี่ไง ใช่ปะไซลิงอะผมว่าชัวร์ ไม่รู้เห็นเป็นไซลิงอะ ถ้าใช้ได้คือใช้ได้โอ้โหแม่งเอ้ยเป็นแค่ไซลิงเปล่าครับถ้างั้นลองลองใช้อันนี้ปะ ไม่รู้นะ เผื่อ เผื่อได้มันเป็นกระเป๋าใหญ่อะเราลองดูแลตัวเองไปก่อน หายปะ ไม่หายแฮะ level up โอเค ผม up นี่เลย เยี่ยม แบกน้ำหนักได้มากขึ้นละสบายใจละจุดสองสองขนม โอ้หนูรถใช้ได้ ร้องแน่เลยคันนี้ ล็อก โชคดีไป ไม่มี crossbow เอ้ยไม่มี crossbar ไม่มี <laughs> ไม่มี crowbar เออ crossbar คืออะไร แต่ก็หวังว่าบ้านหลังนี้จะ ทำให้เราปลอดภัยนะไม่รู้จะเจอยาเมื่อไหร่แต่ผมจะอยู่ให้ได้นานที่สุดนะมีเตียงให้นอนอยู่หนึ่งเตียงนะครับในตอนนี้มันใกล้มืดแล้วผมจะไม่ออกไปไหนนะเพราะว่ามันมีไอตัวคานครับซึ่งมันทำให้ผมหลอนพอตัวเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าครับ ตอนเนี้ย เราติดสถานะติดเชื้อแล้ว ซึ่งผมอ่ะไม่รู้มันรักษายังไง <laughs> อาจจะต้อง ไปดูนะเออยืดอายุตัวเองไปหน่อยอะแต่ตอนนี้คือแบบเหมือนผมนับเวลาถอยหลังกลายเป็นซอมบี้อ่ะอืมยังไม่ได้ทำอะไรเลยออกไปแค่นิดเดียวเองวิ่งมานิดเดียวเองแม่งมาติดเชื้อตรงนี้ให้ตายเหอะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย